ได้เราเล่นสัตว์นี่อุตส่าห์วิ่งไปตีกันเต็มเลยหน้าเรา มันจะมาตีหน้าเรา
อ่าเดี๋ยว
อยู่ตรงนี้กับตรงหลังปลาย smoke เห็นปะปลาย smoke น็อกเหลือตรงนี้เหลือตรง mark
หน้าหินหน้าหินหน้าหิน
เปลี่ยนปืนแล้วจนจัด เฮ้ยรถหลังมาเข้าโบสถ์มาทางเรา
เสร็จละ
ขับผ่าน
ถนนเลยพี่
สองคัน คันหลังโอ้กูยิงไม่ได้ไม่ทันสี่คัน
เขาขึ้นมาหน้าผม
จะขึ้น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 จะเอา
ขึ้นมาหน้าผมขึ้นมาหน้าผม
ไปไปช่วยเนี่ยไปช่วยเนี่ย มึงไหวกันปะมึงชาร์จปะ
คนหนึ่งแล้วหนึ่ง
เห
มาได้ไหม
ลือตรงนี้เหลือตรงนี้
มาเข้าไปตัวนึง
พี่เมย์
ดิวไปเลยดิวไปเลย ดูบ้านนี้ไว้ให้ก่อน
ท็อปดึงไว้
เออเดี๋ยวมาสี่นะ
เห็นละ โคตรเจ็บ
ปั๊มยาปั๊มยา
เออ พี่เดินให้ท็อป
มันกดมันกด
โดน ครับ
เจอตัวไกล
ระวังระวัง
หัวแตก ตายแล้วตายแล้ว
นี่มาดิ
โอ้ย
อย่าตายนะไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
นี่ระวังนะใกล้ๆยิงมานะพี่นิว
ผมกันเกิน
เองก็คมโพดว่ะ ที่0-0นัดไอสัตว์เอาสกูแปลเลย
บอกไปเล่นตึกใจเย็นดีกว่าปะ
นั่งบนกูจะเล่นข้างบน
ไปเพื่อน stream PUBG ได้แล้วเหรอคะใช่ครับคอปเปอร์คูเปอร์
อะไรเนี่ย
สวยไอ้สัตว์ ใช้จอใหญ่หน่อย
โหยไหมวงเลยกูว่าละ โห แล้วล้อเป็นที่อะไรอ่ะ <laughs>
วงโคตรเฟี้ยว
มาร์คสอง มาร์คสองมีปะ
ไอ้นี่พวกขับรถ
โอ้ยเว้ยมอไซค์ยังจะขับไม่รอดเลย
สองไม่เห็นนะพี่นิวครับแต่ระยะไปเดี๋ยว
เออเงียบนะตอนเด็ก
เฮ้ยวิ่งอยู่ตรงใจเย็นไอ้ดิวตัวนึงหัวแตกหัวแตก
ซ้าย
โดนคอ
มันเอาวงมันเอา
น้อง
น็อกวงน็อกวง
วงมันเอาวงมันเอาวง
ใจร้ายว่ะอู้เดซิตอู้ สองตัวแล้วข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง
โอเคพี่
ข้างล่างเจ็บ อ้าวข้างล่างอยากวัดอยากวัด มึงโดนนัดหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยสองนัดแล้วยังวัดอีกเหรอวะ เปรียวโพดอดีไอ้วัดอีกูอีกนัดหนึ่งปะล่ะอดีมึงน็อกอ่ะเอ้ยสามนัดไม่น็อกฮัลโหล
พี่ บอกกันบ้าน
เอาดิท็อปเอาดิ โอ้โหวงไอ้เหี้ย
ต้นไม้เลยพี่
บนหัวยิงกู
ไอ้แล้ว โดนแล้วสองน้องน้องน้อง
โอ้มึงก็กะไม่ให้ใครซ้ำเลยสัส
ไปตัวนึง ครับ
อ่ะฮะ
อ๋อโอเค
สวัสดีครับ
มันต้องขึ้นมันต้อง
เราไปเล่นมาสองได้ปะ
ดีที่รอคอย
มาเราเล่นมาสองได้เราเล่นสายนี่อุตส่าห์วิ่งไปตีกันเต็มเลยหน้าเรามันจะมาตีหน้าเรา
สองเล่นได้เล่นได้ เออครับได้ก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ลงเลยลงลง
สองตัวบ้างค้างปะ
แล้ว ไม่ชี้ตามตัวหนึ่ง
มี smoke ซ้ายใกล้เรามี smoke ซ้ายเห็นป่ะข้างล่าง
เดี๋ยวผมออกช้าให้ผมมีมอไซค์
มันมีตัวใกล้มันมีคนละตี้นะ
ออกขวาแล้ว น้องน้องน้องตัวนึง มาร์คพี่มีนะมาร์คสามอ่ะมีนะ เป็นเนินอ่ะ
ห้องน้ำไปห้องน้ำได้นะห้องน้ำไม่มีคนนะพี่
อยู่ตรงนี้กับตรงหลักไฟ
เออ
smoke เห็นปะไฟ smoke น็อกเหลือตรงนี้เหลือตรง mark
เลยหิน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 
เลยเห็นใช่ปะโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายตายหมดตายหมดเหลือขวาปะพี่ขวาปะ
ตายหมด มีซ้ายใกล้อีกไอโดนล่าสุดพี่เห็น smoke ใต้ตีนมึงเลยอ่ะมันมีอีกตีหนึ่งเว้ยมึงอย่าลืมนะมันมีตีที่เหลือสองตัวอีกอ่ะ
เออเราผ่าให้เราผ่าให้เราผ่า
เฮ้ยมาร์ค
มันคือตี
แล้วไง
ผมพี่
นั้นเว้ย
ครบตัวนึงครบตัวนึงครบตัวนึง นี่นะเป็นผมเลยเป็นผมเลยเชื่อมเลยเชื่อมเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
อ๋อเห็นละ โดน สวย
เหลือมาร์คพี่สองตัว
สวย
เหลือขวาเหลือขวา
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้หินนี้
เหลือแค่สองตัว
มาร์คสามกับมาร์คหนึ่งอย่าง
เออ
มาแล้วไม่น็อก
ละตัว
เหลือแค่นั้นแหละ
มาร์คสามกับมาร์คหนึ่งอย่างละตัว
มันยิงกูโอ้โหไม่มีใครยิงให้กูเลย
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
ยิงแล้วน็อกแล้ว
สวย
เออสวย
เหลือตรงสมองเหลือตรงสมอง
แต่ตอนมอโอเคพี่รู้เรื่อง
สโมคอเจ็บ
ทำเองทำเอง
ฆ่ามัน
เอาเย็ดแม่น้ำมันหมด
อยู่ปลาย smoke แล้ว
อ้าว
สวยครับรู้จักเมลี่ตีปะล่ะ
นี่
สวัสดีครับพี่ไม่ได้เจอกันหลายเดือนเป็นไง